มันจะเดือดแค่ไหนไปดูกัน
เพราะว่าถ่าย
ไฟไม่ลุก ไปนะ
เอายัง
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเฟดกางเกงนะครับ ให้มันขาดสวย ไปดูว่า กางเกงยีนเนี่ย ถ้าขาดสวยแล้วมันจะเป็นยังไง มันจะพอได้ไหม ครับอันนี้เราจะใช้ แม็กยีน ซาเวตนะครับซาเวตซีรีส์ โอเคอันนี้
ของเทของเทครับ
สละริมแดงมาทำเลยฮะวันนี้ เดี๋ยวไปดูกัน ดูว่าเกงยีนขาดมันจะ ใส่ไปเที่ยวได้ไหมนะครับ ไปติดตามกันเลยจ้า
ดูกระโปรง
อันนี้วางแผนไว้ว่า จะทำเป็นลาย
นี่
แบล็คพิงกับ loso นะฮะแล้วก็อีกฝั่งเป็นเนียวาร่ากับ BTS
ครับ
ขัดแย้งโดยสิ้นเชิง เดี๋ยวผมจะกรีด ตามรอย บล็อก กรีดเลยครับ ขอเป็นวงที่ผมชอบนะครับ loso ยากนิดนึง
มองไม่ค่อยเห็นนะพี่
ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปเพิ่มแสงอ่ะ เริ่มจาก วางบล็อก ได้บล็อกมาแล้วนะครับเป็นบล็อก loso นี้เราจะมาวางตำแหน่งของ กางเกงนะครับ สรีระการนั่งของคนเนี่ยมันจะประมาณเป้าพอดี น้องซูมมานิดนึงครับ อันเป้าพอดีแล้วนั่งตรงนี้มันจะสวย อันนี้มันจะเห็นลายสวยผมจะวางตรงนี้ กะเอานะครับนี่ทำครั้งแรกนะครับยังไม่เคยลองมาก่อน จะใช้น้ำยาที่ผสมสูตรด้วยตัวเองยังไม่บอกแล้วว่าใช้อะไร
โอ้โห
เอาไว้กัดกางเกงยีนให้เป็นน้ำยาที่ค่อนข้างอันตรายนะครับ มีฤทธิ์ที่กัดก่อนรุนแรง ใช้นิดเดียวพอ แต่ถ้า โดนก็ใช้น้ำเปล่าล้างได้นะครับโอเคมา
มา ขอดูคนหน้าหน่อย
โอเค
มา
การทดลองนี้ต้องบอกก่อนว่าทำครั้งแรก นะครับ ไปดูว่า loso
จะขาดเป็นโลโซไหม
จะขาดไหม ไป ดูนะครับเพื่อน
ขอดูหน่อยขอดูใกล้ๆหน่อย
โอเค
แต่เข้าเหรอพ่ออ้วน
โอเค นี่รอน้ำยามันทำปฏิกิริยากับกางเกงนะฮะ กับเนื้อยีน เปิดขึ้นมาดูดิ
ตากล้องก็รอไป
โอเคอุ้ย มาว่ะ loso
ครับเอ้ยได้ว่ะ ใช่
มันยังไม่ขาดแต่มัน เหมือนเป็นรอย โอเคครับ ได้ BTS มาแล้ว นี่มาวางบล็อกกัน
ไหนพี่ออม
จัดตำแหน่งเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็
ยกสูง
เป็นบล็อกทำมือนะครับ เละๆหน่อยแต่ก็ลองดูทำครั้งแรก น้องตากล้องวนมานี้ครับ น้องตากล้อง มานี้ โอเค เดี๋ยวจะวางน้ำยาเหมือนเดิมนะครับ น้ำยาที่มัน ผสมสูตร
รายการอะไร
ด้วยตัวเอง
เนี่ยครับ
เก็บนิดนึง นี่ครับ ตรงไหมสวยไหม
ตรงครับ เอาได้เลยครับ
โอเค นึงแต้มนี้ เฮ้ยเหยียบเหยียบเหยียบ เหยียบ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  นี่เรามาลุ้นกันนะครับว่า มันจะเป็นอย่างใจคิดไหม ก็ได้เป็น loso กับ BTS เฟดยีนนะครับ
แต่ใส่ได้อยู่
เดี๋ยวหลังทำมันจะ ลอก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 ออกก็เป็นสีขาวเป็นขุยนะครับ BTS โอเค เดี๋ยวไปลุ้นกันว่าผลลัพธ์ ติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาล้างน้ำยาออกกันนะครับว่า มันจะขาด ได้สวยอย่างใจคิดไหมครับ ลองดูนะครับ นี่ BTS นะครับ นะครับเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆเป็นไง เป็นไงครับ โอ้ เท่อยู่นะ